ยายแมวทอดปลาทำน้ำพริกนะคะ สามตัว นั่นสองตัว นี่ตัวหนึ่ง ตัวยายแมวตัวนึง ของพี่สาวสอง แล้วก็แกงเลียงนะคะ แกงเลียงกุ้งแห้ง ยายแมวทิ่มหัวหอม พริก 5 เม็ดเลย แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ นี่ผักที่ยายแมวแกงเลียง ขี้ปลานะคะ ก็บวบ มาทอดปลาก่อน แล้วก็ทอดลูกตอทอดไข่ อันนี้แมวรอเดือดนะคะ เดี๋ยวก็ซด เดี๋ยวกินน้ำซุป เห็ดใส่เห็ดก่อน ไม่มีเลยบางลาด เอา อันยายแมวใส่พริกนะคะ แล้วเอาหัวเทียม หัวหอม ยายแมวทิ่มก่อนนะคะ ใส่มากไม่ได้ สว เผ็ด เคยนะคะ หอมเลย แต่ยายแมวใส่กะปิหวานลงไปนิดนึง น้ำตาลปี๊บ มะนาว เอาของหรอยนะคะ ไม่ใช่ไม่หรอย ไม่ใส่ไม่อร่อย เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวตักแป๊บนึง สะตอทอดไข่นะคะ ยายแมวซอยเรียบร้อยนะคะ รอผักต้มแป๊บ ต้มบวบกับลอกอ ต้มบวบกับมะละกอ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เอากับข้าวยายแมวเสร็จแล้วนะคะ แกงเลียงขี้ปลากับบวบนะคะ ใส่กุ้งแห้ง แล้วก็ต้มบวบกับลอกอนะคะ แล้วก็ลูกตอทอดไข่ น้ำพริกปลาทอด ปลาทอดนะจ๊ะ หอมทั้งบ้านเลย ไปกินข้าวก็มานะคะ พร้อม